สวัสดีครับ พบกับผมช่องคนซอกกาวนะครับ วันนี้พามาดูรถขุดครับ วันนี้ พามาดูรถขุดที่อำเภอประโคนชัยครับวันนี้มาไกลครับ เนี่ยครับ ดินขึ้นสิบล้อนะครับ ครับผม โอ้ฝุ่นครับ มิตซูบิชิครับ ฟูโซ่ครับ เดี๋ยวโชกุนครับ นะครับ วันนี้พามาดูมุมใกล้ๆครับวันนี้ เนี่ยครับ เอ๊ะคันนี้ค่อนข้างช้าโหลดนะครับ เสียงปั๊มแปลกๆครับ โกปิโก้ เอส เค นะครับ สองร้อย รุ่นแปด Super เอ็กซ์ เอ็ม ครับ มานะครับ โซ่นะครับมิตซูบิชิ นะครับ เอ๊เสียงปั๊มหอนๆนะครับปั๊มเสียงผิดปกติครับคันนี้ Super เอ็กซ์ เอ็ม ฝุ่นนะลูก เอ๊ครับ เสียงเพาโบกี้ลั่นครับ ชมการทำงานครับ รุ่นแปด Super เอ็กซ์ เอ็ม ไม่ได้ใช้ขากล้องนะครับ ภาพอาจจะมีไหวสั่นๆนิดๆนะครับ วันนี้ลมแรงครับท่านผู้ชมได้ยินเสียงชัดไหมเนาะนี่ เอ้ครับ ถ่ายมุมใกล้ๆครับ เนี่ยครับเหมือนจะช้าๆหรือว่าเร่งเครื่องไม่ไม่เต็มที่ไม่รู้นะครับเนี่ย เสียงมีหวีดหวีด น่าจะเป็นเสียงปั๊มครับ ทางนู้นก็ขนดินนะครับ งานเต็มรูปแบบครับหลังปีใหม่แล้ว วันนี้มาไกลครับ มาถึงอำเภอประโคนชัยนะครับ นะครับเป็นเครื่องโหลดนะครับ เร่งเครื่องเบาๆครับ ถ่ายไปท่านผู้ชมชมไปเรื่อยๆครับ เดี๋ยวจะพาไปชมเจ้าแคทเทเวล่าครับ สามสองศูนย์ ด้านนู้นครับ แต่งคัดดินด้านนู้นครับ วันนี้เราจะชมเจ้า เอส เค สองร้อย Super เอ็ม คันนี้ ถอยดินขึ้นสิบล้อก่อนครับ ฝุ่นครับเดี๋ยวเดี๋ยวไปชมเจ้า แคทเทเวล่าข้างบนครับ พาท่านผู้ชมมาชมมุมด้านบนอีกด้านหนึ่งครับ ที่หน้างานเทครับ งานปากบอครับ นี่ครับ วิ่งมาเท ที่มาถ่ายเจ้า Mark X Super F X M ตอน งวดที่แล้วนะครับคลิปที่แล้วที่ผ่านมาครับ วันนี้ใช้เจ้าแคทเทวิล่า สามสองศูนย์ เดี๋ยวดูก่อนครับตัวไหน มายังไม่เห็น ถ่ายจากมุมสูงครับ ใช้วิธีซูมเอานะครับ นี่ครับ มิตซูบิชิฟูโซ่ครับ เออไอหลงนะครับเนี่ย ไปแล้วครับ เรียบร้อย สามสองศูนย์ ซี ครับ เนี่ยครับ มีเสียงโหลดนะครับ วันนี้มาถ่ายอยู่มุมสูงแดดค่อนข้างร้อนนะครับ ลมค่อนข้างแรงไม่รู้ว่าจะเสียงจะออกมาชัดหรือเปล่าไม่รู้ครับ ต้องขออภัยนะครับ ทำไปเรื่อยๆครับ แคทสามสองศูนย์สี่ ถือว่า ตัวนี้เด่นครับเป็นตัวแรก ของแคทตัวนี้แคทชิเวล่า แท็กแปดสิบห้าเซนครับอุ้งกีใหญ่ครับ หนึ่งจุดสอง ลูกบาศก์เมตรนะครับ ดูการขึ้นเนินครับ หลงนะครับ อ่า สบายสบายเนิบๆครับ อัดดินมาค่อนข้างเต็มกล่องครับ ลีลาการถอยเท สุดยอดครับ ไอ้หลงครับ เรียบร้อย ตรงนี้ ฤดูการทำงานครับ รถเยอะครับไม่รู้จะถ่ายตรงไหนบ้าง เดี๋ยวจะพยายามหาที่มุมสวยๆถ่ายให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับ นี่มิตซูบิชิเจ้าโชกุนครับ โอ้นี่ขึ้นมานิ่มมากเลย เสียงนิ่มมากเลย นี่ เทอัดไปเลยครับ นะครับ ชมการทำงานไปเรื่อยๆนะครับ ร้อยครับ ถ่ายค่อนข้างจะมุมไกลหน่อยครับใช้วิธีซูมให้ท่านผู้ชมได้ดูครับ เข้าใกล้ไม่ได้ครับวันนี้ฝุ่นครับลม ลมแรงครับวันนี้ ตัวดังในตำนานครับ ไอ้หลงครับ โอเคครับ เราจะอยู่ติดทีมงานนี้ไปยาวๆครับ เครื่องยนต์หนึ่งร้อยสี่สิบห้าแรงม้าครับ มิตซูบิชิฟูโซ ยางเก้าครับ แดดค่อนข้างร้อนวันนี้ โอ้ยกดำสูงนะ ดินนี่ติดไม่หยุดเลยเนาะ ฝาท้าย ฝาท้ายไม่ได้ใส่มา เรียบร้อย โอ้โห เดี๋ยว จะไปติดตามการ ทำถนนขยายถนนสี่เลนกันนะครับ ไปถ่ายทำให้ดูพอดีวันนี้เอารถยนต์มาครับ หาที่จอดไม่ได้ครับ ทีมงานภูศิลานะครับ โอ้ยเสียงค่อนข้างโหลดแคท แต่ควันไม่มี แต่ความร้อนสงสัยจะจัดเหมือนกันความร้อน เนี่ยครับ ใกล้ถึงเวลาพักเที่ยงแล้วครับ แคทสามสองศูนย์สี่ โรลเลอร์เจ็ดแคเรียสองตัวด้านบน มาชมการขึ้นเนินโหดๆของพี่หลงกันครับ นี่เนิบเนิบ อ่าเนิบเนิบโอ้ใส่ดินเยอะ ยังพาวโบกี้ เอียดอาร์ตเอียดอาร์ตเลย เอียดอาร์ตเอียดอาร์ตเลยเอาโอเค หลงตัวดังในตำนาน เบอร์ เดี๋ยวเราจะไปชมเจ้ามาร์คเอ็ก ตักดินขึ้นสิบล้อด้านด้านนู้นกันครับ นี่ครับมาดูเจ้ามาร์คเอ็กตักดินขึ้นสิบล้อครับ กวาดครับนี่ เก็บรายละเอียด นี่ครับ มุมนี้ย้อนแสงหรือเปล่าไม่รู้ครับ ดูมุมใกล้กันครับ อืม อืม นี่ครับ จบไปเรื่อยๆครับ ค่อนข้างช้านะครับ เจ้ามาร์คเอ็กคันนี้ มาดูการทำงานมุม ด้านนี้ครับ Mark X Super เอ็ก เอ็ม นะครับ ดูว่าจะชัดหรือเปล่าครับท่านผู้ชม นี่ครับ พยายามหามุมสวยๆให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับ นี่ครับ สายชิดติดขอบเลยนะครับ ยนต์ร้อยสามสิบห้าแรงม้าครับสี่สูบ ออกแบบมาเพื่อความประหยัดนะครับรถโคเบ เป็น ตัวแรกที่เป็นเครื่องยนต์สี่สูบครับสิบหกวาล์ว บวกเทอร์โบแล้ว สุดจัดเหมือนกันครับ ความแรงยังคงที่ครับ โดยใช้ปั๊ม เค ห้า วี รุ่นแปดนี่ รู้สึกว่าจะไปถ่ายทำหลายคันแล้วครับ เจอรุ่นแปดเยอะนะครับโคปิโก้ เอส เค สองร้อย ส่วนเจ้าหลงคันนู้นไม่รู้เป็นไรครับ ปัญหานะครับต้อง ทำการซ่อมอยู่ครับ ดูนะครับ อ่าโอเคครับ สำหรับคลิปนี้ขอจบไปเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ